อัปเดตล่าสุดพร้อมรีวิวตลาดนัดสวนจตุจักร ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานกูพาไปจะขออัปเดตตลาดนัดสวนจตุจักร ซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตลาดนัดสวนจตุจักรเป็นตลาดนัดในกรุงเทพมหานครที่ได้รับความนิยมจากคนไทยและชาวต่างชาติ มีจำนวนหลายพันแผงร้านค้า มีสินค้ามากมายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ เสื้อผ้า มือหนึ่งหรือมือสอง สัตว์เลี้ยง ของแต่งบ้าน อาหารสด และเบ็ดเตล็ดอีกมากมาย สำหรับทุกวันจันทร์ตลาดนัดจะปิดทำความสะอาด ส่วนตลาดนัดต้นไม้จตุจักรจะเปิดในวันอังคารถึงวันพฤหัส โดยมีกำหนดการเปิดดังนี้ วันอังคาร ประตูตลาดนัดเปิดเวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา วันพุธ ประตูตลาดนัดเปิดเวลา 5 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา และวันพฤหัส ประตูตลาดนัดเปิดเวลา 5 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ต่อมาในส่วนตลาดนัดจตุจักรที่ขายสินค้าทั่วไป จะเปิดทุกวันศุกร์ถึงอาทิตย์ โดยมีกำหนดการเปิดดังนี้ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ประตูตลาดนัดจตุจักรเปิดประตูที่ 1 2 และ 3 เวลา 5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา สำหรับวันศุกร์เพื่อนๆสามารถจอดรถในตลาดนัดจตุจักรได้ตลอดทั้งวัน ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์ ทีมงานขอแนะนำให้ไปจอดที่ JJ Mall แล้วเดินมาที่ตลาดนัดจะสะดวกที่สุดครับ คราวนี้มาดูบรรยากาศที่ทีมงานเก็บมาฝากบ้าง สำหรับวันที่ทีมงานไปจะเป็นวันเสาร์ช่วงบ่ายๆ ขอบอกว่าในช่วงเวลานั้นก็มีแดดพอสมควร ทีมงานก็เดินรอบๆ เพราะส่วนนี้เป็นส่วนที่เดินง่ายและมีพื้นที่ให้เดินเยอะ และถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่า ชาวต่างชาติมาเดินที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเยอะมาก โดยเฉพาะชาวจีน แน่ทีมงานแอบฟังภาษาที่พูดอยู่ แต่ก็อย่างว่า ชาวยุโรปก็มีไม่น้อยเลย ทีมงานเห็นแล้วมีความสุขจริงๆ ดูคึกคืน
Where you from? Holland. Amsterdam. You look like from Spain. From Spain. Spain? Red dress like Oh.
Chinese New Year.
From Ibiza.
ไม่เหมือนช่วงที่โควิด ทีมงานเคยไปเดินแล้วสงสารแม่ค้ามาก คนเดินแทบไม่มี อย่างไรก็ดีเราก็ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายมาแล้ว ตอนนี้ทุกคนแฮปปี้ทั้งนักท่องเที่ยวและแม่ค้า ดูยิ้มแย้มและต้อนรับกับนักท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ท้ายนี้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปพลางๆก่อน และหากมีเวลาก็แวะมาเดินเที่ยวตลาดนัดสวนจตุจักรแห่งนี้ รับรองไม่ผิดหวัง สำหรับวันนี้ทีมงานขอตัวไปหาสถานที่สวยๆ และเก็บภาพที่เที่ยวอื่นมาฝากเพื่อนๆอีก ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Gupapai ด้วยนะครับ